ทีนี้พูดถึงราคาน้ำมันแพงหรือถูกเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเปรียบเทียบราคานั้นกับราคาไหนนะคะ ถ้าพูดถึงประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียเนี่ยลิตรหนึ่งสิบหก บาทนะสำหรับดีเซล
ครับ
คือถูกมากๆเลยเมื่อเทียบกับบ้านเรา ทีนี้พอปัญหาราคาบ้านเราแพงกว่าอย่างนี้เนี่ยจึงทำให้ปัญหาการซื้อขายน้ำมันแถวแถวแนวจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะคะ ก็มีการลักลอบนำน้ำมันเถื่อนเข้ามาขายซื้อขายกันคึกคักแล้วค่ะ หลายจุดเลยนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้มงวดกวดขันมากขึ้นค่ะ ทีมข่าว ThaiPBS ตระเวนตรวจสอบพื้นที่บ้านคลองรำและบ้านปะดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนติดกับประเทศมาเลเซียพบว่ามีการลักลอบขายน้ำมันเถื่อนหลายจุดนะคะ ทั้งการบรรจุขายตามปั๊มหลอด และการบรรจุใส่แกลลอนขนาด สิบ ลิตร ออกมาวางขายกันริมถนนของทั้งสองหมู่บ้านค่ะ โดยน้ำมันเถื่อนเนี่ยจะขายน้ำมันเบนซิน เก้าสิบเจ็ด ราคาลิตรละ สามสิบ บาทส่วนน้ำมันดีเซลเนี่ยขายอยู่ที่ลิตรละประมาณ ยี่สิบแปด บาทเท่านั้น ซึ่งก็จะต่างจากราคาน้ำมันในประเทศนะคะ คือบวกลบเนี่ยต่างกันอยู่ประมาณลิตรละ ห้า บาทเลยอะ่ะ
ครับ
คือถ้าเราตีว่าเราเติมถังหนึ่งเนี่ยสามสิบ ลิตรนี่ก็หลายบาทแล้วนะคะ
อืม
อย่างแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า บ้านเราจำหน่ายอยู่ที่ลิตรละ สามสิบหก บาท สี่สิบ สตางค์ ส่วนดีเซลลิตรละ สามสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะส่วนในประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียเนี่ยขายน้ำมันเบนซิน เก้าสิบเจ็ด และน้ำมันดีเซลเท่ากันลิตรละ สิบหก บาทเท่านั้น
อืม
ทีนี้ตามชายแดนมาเลเซียเนี่ยก็คึกคักเลยสิคะ พอราคาถูกแบบนี้คนซื้อก็อยากซื้อ คนขายก็กำไรดีก็อยากขายเหมือนกัน
ครับ อืม
เราจึงเห็นการลักลอบนำน้ำมันเถื่อนมาวางจำหน่ายกันหลายพื้นที่ของอำเภอสะเดาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับสำหรับเรื่องของปัญหาน้ำมันเถื่อนนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะก็มี
ครับ
อืม
มาให้เห็นเป็นระยะนะครับ บางพื้นที่เขาบอกเนี่ยนะครับ ตั้งจุดขายกันเนี่ยห่างจากโรงพัก ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเองเออก็เรียกว่าก็ขายกันให้เห็นเห็นไปเลยนะครับ
อืม
ครับ